อ่ะมาครับอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้เราก็มาดูคอมประกอบกันนะครับอย่างที่บอกครับโปรโมชั่นก็มีถึงสิ้นเดือนพฤษภานี้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะถ้าจำไม่ผิดเดือนนี้มี สามสิบเอ็ด วันถูกไหมอ่าโอเค ยังไงก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นได้เลย แล้วก็ก่อนที่ผมจะเริ่มพูดกันวันนี้ สาม เครื่อง สาม สไตล์จะเป็นราคา original นะครับเพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละช่วงเวลามันไม่เหมือนกันดังนั้นแล้วในทุกๆวันผมจะพูดเป็นราคาปกติเสมอนะครับผมไม่รู้หรอกครับว่าแต่ละเครื่องได้โปรอะไรกันไปบ้าง แต่ผมจะพูดเป็นราคาปกติละกันเนาะอ่ะโอเคครับ เรามาดูที่เครื่องแรกนะครับ อันนี้สำหรับคนที่งบประหยัด save งบก็แล้วกันนะครับ ในงบ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท อนาคตคุณก็สามารถไปเพิ่มเติมได้นะครับ มันไม่ได้สุดแค่นี้มันก็ยังอัปเกรดได้เรื่อยๆกันแล้วกัน ใช้คำนี้แล้วกัน ผล test สเปคเดิมๆ original ของเครื่องนี้มีอยู่แล้วใน YouTube ในเพจ Facebook ใน TikTok อะไรก็ว่ากันไปดังนั้นแล้วถามแอดมินได้เลยว่าผล test เครื่องนี้เป็นยังไง เริ่มที่เคสเคสตัวนี้คือ ไอ ที Sonar Spirit นะครับ Spirit เนี่ยด้านหน้าจะเป็นพัดลม Red Green Blue ตามนี้พัดลม สาม ตัว เปลี่ยนไฟไม่ได้ปิดไฟไม่ได้ฝาข้างเป็นอะคริลิก ฝาหน้าเป็นอะคริลิกนะครับสเปคเครื่องนี้ ซี พี ยู เนี่ยเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี Turbo สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ หก core สิบสอง thread นะครับ แล้วก็การ์ดจอก็เป็น Vega เจ็ด นั่นเองครับ มาพร้อมกับแรม แรมที่เป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Klevv นั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ NVMe ครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกจาก Apacer นั่นเอง เมมบอร์ดตัวนี้คือ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส จาก ASRock นะครับ แล้วก็ Power Supply ครับ เป็น Power ติดมากับตัวเคสนี่ Power อยู่ตรงนี้นะ เป็นตัว ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์จาก ไอ ที Sonar นั่นเองครับ ก็การ์ดจอ onboard Vega เจ็ด ถามว่าแรงไหม ผมมองว่ามันก็พอถูไถได้ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็ใครอยากอัปเกรดก็สามารถซื้อการ์ดจอเติมซื้ออะไรเติมว่ากันไปนะครับ อ่ะโอเค สินค้าของใหม่ทั้งหมดของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปีนะครับ ต่อมาดูที่เครื่องนู้นกันดีกว่าอ่ามาดู Adventure Pro Black นะครับ Adventure Pro Black ตัวนี้ในงบ สองหมื่น แป๊บหนึ่งนะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สองสี่เก้าเก้าศูนย์ เครื่องนี้รับเองโคราชนะครับ ก็เลยกล่องอุปกรณ์ไม่ได้เอามาวางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามารับเอง กล่องอุปกรณ์น่าอยู่ในห้องช่างนะครับ เครื่องนี้เป็น ไอ ห้า Gen สิบสาม ครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ เป็นตัว สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ แรม สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Klevv ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel นั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ NVMe ครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก จาก Apacer นั่นเองนะ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้คือ Power Color Fighter ครับ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองครับ เป็นตัว สอง พัดลมนะ สวยงามอย่างนี้เลยนะครับ เมมบอร์ดก็เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ครับ Power Supply หกร้อย วัตต์ Xigmatek เคสตัวนี้ด้านหน้ากระจก ฝาข้างกระจกคือ Tsunami Adventure Pro Black ก็เป็นทรงตู้ปลานั่นแหละ เคสตัวนี้ไม่สามารถปิดไฟหรือว่าเปิดไฟได้ เปลี่ยนไฟอะไรเงี้ยทำไม่ได้นะครับ ไฟมันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ในงบ สองสี่เก้าเก้าศูนย์ ทุกอย่างมือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปีครับ ต่อมาเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ของคุณวิรวัฒน์หรือเปล่าอ่านผิดยังไงขออภัยนะครับ เครื่องนี้ในงบ สองเจ็ดห้าแปดศูนย์ กล่องอุปกรณ์ทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมเครื่องที่จะส่งเราก็จะเอามาวางนี้ แล้วก็เอาไปแพ็คให้อีกทีหนึ่งเคสตัวนี้คือ เอาราคาก่อนนะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ เคสตัวนี้คือ ไอ ที Sonas Vulcan Vulcan เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนไฟได้ตรงนี้นะ เผื่อใครมาดูคลิปผมแล้วหาปุ่มเปลี่ยนไฟไม่เจอมันอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างเล็กๆ ตรงนี้เล็กมากๆนะครับ อ่ะผมค้างไว้ที่ อาร์ จี บี ก็แล้วกันนะครับ อ่ะสเปคตัวเครื่อง เครื่องนี้ Intel ไอ ห้า Gen สิบสาม สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบ Core สิบหก Thread ครับ Turbo สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย จาก Klevv นั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ NVMe จาก Apacer ความจุก็หนึ่งเทราไบต์ ตรง เอ็ม ดอท ทู NVMe เนี่ย ผมมองว่าเรื่องของความจุเนี่ย มันแล้วแต่บุคคลนะครับ ว่าคนนี้เก็บข้อมูลเยอะ คนนี้เก็บไม่เยอะ ดังนั้นแล้วก็ลองคำนวณดูดีว่าคอมพิวเตอร์ที่คุณซื้อไปแต่ละเครื่องเนี่ย คุณเอาไปเก็บข้อมูล เก็บเกม เก็บอะไรเยอะหรือเปล่า บางครั้ง สองร้อยห้าสิบหก จิก หรือ ห้าร้อยสิบสอง จิก มันก็ไม่เพียงพอสำหรับคนคนนั้นนะครับ ถ้าอยากเพิ่มความจุเยอะๆ ก็อัดไปเลยครับหนึ่งเทราไบต์หรือจะเพิ่ม เอส เอส ดี SATA อีกสักตัวหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม การ์ดจอนะครับ การ์ดจอตัวนี้คือ Palit อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เป็นตัว แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก นั่นเองครับ เป็นตัว Infinity นั่นเอง สอง พัดลมสวยงามมากๆ การ์ดจอตัวนี้เพิ่งมาลงที่ร้านเลยนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้คือ BioStar เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะ Power Supply หกร้อย วัตต์ Xigmatek ครับ จบเรียบร้อยนะ เครื่องนี้เคสก็เปลี่ยนไฟให้ดูแล้ว ฝาข้างเคสตัวนี้เป็นกระจก เปลี่ยนเปลี่ยนไฟได้ ปิดไฟได้ จบเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ สาม เครื่อง สาม ตาย ถูกใจกันเครื่องไหนก็ทักหาแอดมินได้เลย แต่จริงๆ คอมประกอบเนี่ย มันไม่มีอะไรตายตัวครับ คุณไม่ต้องชอบตามที่ผมพูดวันนี้ก็ได้ คุณกลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนหน้านี้ หรืออยากจะ custom สเปคเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้หมดเลยนะครับ อยาก adapt เอง อยากเอาคอมไปทำอะไร เอาไปเล่นเกม เล่นเกมอะไร ทำงานผ่านโปรแกรมอะไร คุยที่แอดมินให้เรียบร้อย แล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้มีอะไรบ้างก็ลองถามปรึกษากับทางแอดมินได้เลยนะครับ แล้วทุกอย่างสินค้าร้านเราขายแต่ของสินค้าใหม่มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ประกัน สาม ปีถึง สิบ ปีก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ดูแลหลังการขายเนี่ยเรามีแอดมินตอบแชทสองโมงเช้าถึงตีสามส่งออกทั่วไทย หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย หรือว่าเป็น cash on เอ่อ cash on delivery นั่นเองนะครับ หรือว่าจะผ่อนผ่านทาง Shopee ก็ได้ก็ส่งตรงผ่านระบบ Shopee ไปนะครับผม อ่ะโอเค สามเครื่อง สามตายวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่ BossPC ครับ